สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดนิติจัดไปเพิ่นเอาแนวทางนิติจำเข้ามาจับมัดกับแนวทางของแอดไต่ฟ้าเนาะพี่น้องเนาะแอดไต่ฟ้างวดที่แล้วเข้า64เนาะจ้าเพิ่นจับได้45 54 64 46ว่าซั่นพี่น้องงวดนี้เพิ่นจับได้แค่2คู่ค่ะจับมัดชนกันอยู่ที่4004 4 5005มักหามักศูนย์เนาะยายไพ่กับมักศูนย์ชนศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ศูนย์ยายไพศรีสิมาอีหลีบ่พี่น้องงวดนี้เอิ้นพี่น้องเพิ่นถามบ้านเพิ่นได้เลขวิ่งนำยายไพ่เนาะเพิ่นถามหาเลขบัญชีเนาะพี่น้องเนาะเลขบัญชียายไพ่กะเพิ่นว่าสิโอนค่ากาแฟให้เพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกตรงนี้เลยเนาะค่ะเลขบัญชียายไพ่ก็คือธนาคารกสิกรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ137 1527229เนาะค่ะ 1371527229กสิกรไทยเนาะค่ะ ฟังตรงนี้เด้อพี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นถามมายายไพ่จะบอกเทียเดียวเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะบอกในคลิปนี่แหละเนาะจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นว่าเพิ่นสิโอนค่ากาแฟให้ยายไพ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณล่วงหน้าหลายๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมิดเนาะค่ะเนาะ แอดมิดเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า10หน่วยข้างเทิงเนาะค่ะแอดมิดเพิ่นบอกว่า6789มาโตบ่มา10กับมาหน่วยว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดมิดเนาะค่ะพี่น้อง ตรวจจาดฟาดเบิ่มเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคู่โตดบนแอดยืนเนาะค่ะเนาะแอดยืนคู่โตดบนงวดที่แล้วเข้า46เนาะจ้ะงวดที่แล้วหลายงวดนี้บ่หลายมี4คู่เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ27 77 23และ73มากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินเนาะค่ะคู่โตดบนแอดยืนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับบนว่าสั่นดับบนหวานนเรศวรดับ4พี่น้อง ยายไพ่บอกว่าถ้าเมื่อกี้แอดนิติจับมัดก็จะเอาสั่นๆให้เนาะพี่น้องเนาะแอดนิติเราจับมัดกับ แอดไต่ฟ้าได้04กับ05ถ้า4ดับบน มันก็เหลือแต่05เอาย่อๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วยายไพนำแนวบ่ถือเนาะพี่น้องเนาะให้06ก็0ก็ให้60ก็68มา64พี่น้องจ้า6มาอยู่เฮาเอาเลขเด่นให้ก็6ก็มาอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหั่น ถ้าจับมัดใส่เลขแอดสตางค์ก็ได้เอ้ยแอดนางฟ้าน้อยเนาะแอดนางฟ้าน้อยเลขวิ่งเราก็เข้าดีเด้กับเลขวิ่งล้านทองเนาะพี่น้องเนาะถ้าเอา0กับ1ไปจับมัดก็ได้เนาะพี่น้องวิ่งล้านทองเพิ่นจะให้อีหยังมาเนาะค่ะเนาะ เอาแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายไพสิจับมัดให้เองเลขวิ่งยายไพจับมัดกับเลขวิ่งล้านทองกับแอดนางฟ้าน้อยเนาะเดี๋ยวยายไพสิลองทำเบิ่งงวดนี้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอย่าว่าเว้าหลายเด้อพี่น้อง ช่วยกันคิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบน3ตัวมาตัวว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นบน3ตัวมาโตมา6เนาะพี่น้องเนาะ678มา6ออก446งวดนี้012นั่นชนกับยายไพอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะจ้ะ สูตรนี้ไปเรียนนำเพิ่นมาสูตรเลขดังเพิ่นโอ้เลขเพิ่นเข้าดียายไพก็เลยอยากเรียนอยากรู้นำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเนาะจ้ะมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพิชัยว่าซั่นพี่น้องจ้าแอดพิชัยใจหวานว่าเลขเด่นว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นบนเพิ่น4 5 6ว่าซั่นเลขบนหลัก10เนาะค่ะเนาะมา4เนาะจ้างวดนี้678ว่าซั่น678เฉพาะหลัก10สำหรับแนวทางแอดพิชัยใจหวานเนาะค่ะ10บนแอดพิชัยใจหวานเนาะพี่น้องมากระจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะจ้าเขากรวดว่าซั่นเลขเด่นอยู่ที่1 2 3 4 6 4 6เพิ่นดึงออกมาเนาะค่ะพี่น้อง1กับ1 4 6คือเก่าจ้าพี่น้องจ้าตัวไหนจะมาว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชัดบ่เนาะพี่น้องคือเป็นนั่น2ตัวท้ายปู่ชัยเนาะค่ะเด่นมา1ถึง2ตัวว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า0 2 4 6 8มา1ถึง2ตัวอันนี้คือแนวทางลางเพิ่นเนาะจ้ะระวังเบิ้ล0 0 2 2 4 4 6 6 8 8เลขเบิ้ลรวมห่วมสิมาแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าจังใดก็ว่าจังสั่นมักจังใดก็จวดจาดนำเพิ่นเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางย่าโมออกศึกเนาะค่ะ เด่นล่างย่าโมออกศึกว่าสั่นงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะดาวยาโมออกศึกได้มา4 1 2 4 1 2 5เนาะค่ะงวดที่แล้ว2บ่ยังงวดนี้2สิมาบ่พี่น้องงวดที่แล้ว2มา งวดนี้ ตัวใดสิมาเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้ว6เบิ้ลมา2ตัว4ก็สิบ่ยังคือเก่าบ่พี่น้องงวดที่แล้วมางวดก่อนมา6 6 6ขึ้นข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้4มาบนล่าง4ก็สิบ่ยังคือเก่าบ่พี่น้อง6 6ล่างเนาะบนงวดนั้นมาเบิ้ลเบิ้ล6 6 6ขึ้นข้างเทิงเนาะค่ะเนาะ งวดนี้4ก็สิบ่ขึ้นข้างเทิงคือเก่าติพี่น้องหรือจังใด สิบ่ยังจักโตบ่4ตั้งว่า4โตเนาะพี่น้องเนาะ บนล่าง4 4โตพุ่นเด้พี่น้อง446เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ข้างล่าง4 4 4ยัง4โตมา4โตสิบ่ยังตั้งโตอยู่ติพี่น้องเนาะว่าบ่ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่ดับล่างเนาะค่ะเนาะคู่ดับล่างของปู่ชัยเนาะค่ะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะอย่าไผเว้าดูเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาอันนี้คือเว้าไปนำ แบ่งปันแนวทางไปนำเนาะพี่น้องเนาะออกความคิดเห็นซอยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ยายไพ่บ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอเลยนะจ๊ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางไอ้ไข่ให้โชคเนาะค่ะเนาะไอ้ไข่ให้โชคเพิ่นให้มาอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวท้ายเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า05 07 08ถึงงวดเด้อพี่น้อง1พฤศจิกา66เนาะค่ะเนาะ แนวทางล่างเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเทิงเพิ่นบัดพี่น้องแนวทางเทิงเพิ่นบอกว่าเด่น0เนาะค่ะเนาะ403 03 04 43แล้วก็มีเพิ่นแถมพร้อมพี่น้องค่ะแถมมัน6 60กับ69ว่าซั่นเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นมักกะจังจวดเนาะค่ะเนาะ จังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง10ล่างอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะเนาะ10ล่างอาจารย์ชวโรจน์เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วก็ เข้า4เนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า3 4 8 1เนาะค่ะเนาะ8ติดดับ8ติดดับยายไพ่เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมัก8ก็จวดจ้าได้คือเก่าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบนเดินดีแนวทางของอาจารย์กลมเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า6 7 8 9มาโตเนาะค่ะเนาะ10บนเนาะค่ะเนาะ10บนอย่างเดียวเนาะจ้ะเอ้ย10หน่วยข้างเทิงเนาะค่ะเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้เป็นแนวทางของแอดซักเด้อพี่น้อง แอดซักหรือว่าเรียกค่าว่านักคำนวณเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางของแอดซักเนาะค่ะแอดซักบอกว่า10หน่วยบนอยู่ที่5 6 7 3 5 6 7เนาะค่ะเพิ่นจับได้อยู่ที่3 5 3 6 3 7 5 6 5 7และ6 7ถ้าเป็นเบิ่นกับ3 3 5 5 6 6 7 7อันนี้คือแนวทางของแอดซักเนาะค่ะเนาะ นกกระห้องดีดีเนาะพี่น้องย่ำได้ไผอัดคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะจักเราเป็นอีหยังต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอามาจับมาไถ่ล่างระยะสั้นว่าซั่นพี่น้อง2สูตร2สูตรเนาะค่ะงวดที่แล้วชนกันอยู่ที่4ว่าซั่นพี่น้องจ้า2สูตรนี่ชนกันอยู่ที่6เขาสิบอก60คือเก่านั่นบ่พี่น้องคือ64สิลงล่างอีกโอ้โพดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันว่า64ลงล่างอีกก็สิโพดอีกคือว่าล่ะเนาะเอา60ก็ดีกัน0มาแฮงงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยล่างของแอดเฮงเฮงเนาะค่ะ แอดเฮงเฮงบอกว่ามาครบ 2 ตัวล่างเนาะจ้ะ 014578 เนาะค่ะ 014578 มากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 บน 10 บนแอดนำพูเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า 4 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ 24680 เนาะค่ะ 24680 มา 10 บนของแนวทางของแอดนำพูเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทาง 10 หน่วยบนแอดโซยูเนาะค่ะ 10 หน่วยบนแอดโซยู4กับ 5 มาตัววาสันเอาพี่น้องมัก 10 หน่วยบนแอดโซยูกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขผู้สุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า